รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนกันพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
ยินดีต้อนรับสู่ชุมชนท่องเที่ยวบ้านบางโรง
ที่นี่บางโรง ชุมชนเล็กๆ แต่มากด้วยเสน่ห์ชุมชน เพราะเป็นชุมชนเก่าแก่อายุเกือบ 200 ปีบนเกาะภูเก็ต มีความหลากหลายของทรัพยากรธรรมชาติ มีความอุดมสมบูรณ์ เพราะชุมชนบางโรงตั้งอยู่ระหว่างภูเขาและทะเล ทำให้มีทรัพยากรทั้งภูเขาและทะเลที่หลากหลาย มีความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อประเสริฐฤทธิ์รักษานะครับชื่อเล่นก็คือบังหมาดก็เป็นผู้นำนะครับหรือเป็นประธานกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนบ้านบางโรงบางโรงเป็นชุมชนเป็นวิถีเกษตรนะครับ ถ้าพูดง่ายๆภูเก็ตก็อาจจะเป็นชนบทของภูเก็ตนะครับเพราะยังห่างไกลความเจริญนะครับในระดับหนึ่งแล้วก็ยังมีในเรื่องของวิถีเกษตรวิถีธรรมชาติหรือวิถีชาว คนท้องถิ่นของที่นี่นะครับก็เราก็มีความคิดว่าถ้าเราเอากิจกรรมเหล่านี้ครับในเรื่องของเกษตรเรื่องของวิถีอาชีพของคนท้องถิ่นเนี่ยครับ มาจัดกระบวนการนะครับให้มันเป็นรูทเส้นทางการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้เสริมมาเพิ่มเติมรายได้หลัก ให้กับชาวบ้านชาวเกษตรกรได้นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือจะมา support เรื่องของเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยเพราะฉะนั้นการทำท่องเที่ยวจะต้องนึกถึงภาพใหญ่ชื่อเสียงของประเทศเราจะไม่ทำให้เสียชื่อเสียงเป็นหลักครับ
บ้านบางโรงตั้งอยู่ระหว่างภูเขาและทะเล ชุมชนที่นี่จึงมีความหลากหลาย ทั้งภูเขาและทะเลสมบูรณ์ ธรรมชาติเขียวขจีมากค่ะ ชาวบ้านที่นี่มีความเข้มแข็งและรวมตัวกันบริหารจัดการการท่องเที่ยวในชุมชน โดยจัดตั้งกลุ่มท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์ เพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชน สร้างงาน สร้างรายได้ และพัฒนาให้ชุมชนเติบโตอย่างยั่งยืน ภายใต้รูปแบบ Sustainable Living เรียนรู้วัฒนธรรมวิถีชีวิตชุมชนดั้งเดิม อาหาร และอาชีพเกษตรอินทรีย์ และเป็นชุมชนต้นแบบคาร์บอนต่ำที่ยังมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มีความหลากหลายค่ะ
จะมีกิจกรรมทางทะเลอีกด้วยนะครับในกระบวนการที่ เป็นวิถีประมงนะครับซึ่งเป็นประมงชายฝั่งนั่นแหละครับก็ในเรื่องของการหาปูหาปลานะครับมีกิจกรรมปล่อยปูม้าไข่นอกคืนสู่ธรรมชาตินะครับแล้วก็ไปดูตัวโวยวายที่ประมงชายฝั่งเนี่ยเขาดักเอาไว้นะครับนักท่องเที่ยวสามารถไปดึงดูได้ว่าวิธีการที่ใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิมนะครับในการดักตัวโวยวายเนี่ยวิธีการก็ทำอย่างไร
ชาวบ้านบางโรงยังคงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมและเรียบง่ายมากๆ ชาวบ้านส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม และยังคงยึดอาชีพทำเกษตรกรรม สวนสับปะรดภูเก็ต สวนยางพารา ทำประมงพื้นบ้าน เลี้ยงแพะ และการเกษตรผสมผสานค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวเพื่อความยั่งยืนในชุมชน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส. ก็เข้ามาช่วยปรับภาพลักษณ์และเชื่อมโยงเครือข่ายชุมชนท่องเที่ยวให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นด้วยค่ะ
ให้กับชุมชนมาตลอดระยะเวลาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทุนนะคะที่จะมาทำ ในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆเส้นทางเพื่อเชื่อมโยงนะคะเราก็จะมีการปรับภูมิทัศน์สถานที่หลายๆที่ให้นะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการให้อุปกรณ์นะคะอย่างเช่นนักท่องเที่ยวเข้ามาก็ต้องมีการ มีที่นั่งมีเก้าอี้มีโต๊ะนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวทำกิจกรรมก็เลยสนับสนุนตรงนี้เนื่องจากว่าเห็นว่ามันเป็นความจำเป็นและมันก็สามารถที่จะต่อยอดไปสร้างรายได้ให้เขาได้
บางโรงอ่ะเราเดินมาด้วยตัวเองมาตลอดเนาะเราก็คิดว่าเราก็เดินมาด้วยเขาเรียกว่าแนวคิดแนวทางแล้วก็คิดว่าถ้าเรารวมกลุ่มเล็กๆเนี่ยทำด้วยตัวเองก่อนเนี่ยมันจะรู้สึกแข็งแรงนะครับพอมาได้สักระยะหนึ่งเริ่มดีเริ่มมีชื่อเสียงครับหน่วยงานก็เข้ามา support นะครับโดยเฉพาะธกส.ก็จะเป็นหน่วยงานหลักๆเลยที่เป็นในเรื่องของเงินทุนเงินอุดหนุนแล้วก็เงินที่จะมาช่วยส่งเสริมให้ชุมชนในเรื่องของยังขาดอุปกรณ์ในการรองรับท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานหลักในการที่จะมาช่วยเหลือชุมชนนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นหน่วยงานอื่นที่เขามาช่วยเรื่องของการตลาดไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวกีฬาหรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือสสปน.หรือ TCEB นะครับแล้วก็หน่วยงานอื่นที่อาจจะมาให้องค์ความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วก็เหมือนกับว่าเราต้องเดินด้วยตัวเองก่อนส่วนหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเริ่มเดินได้เนี่ยก็จะมีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือ
<laughs>
หัวใจหลักเลยก็คือทุกคนต้องมีส่วนร่วมเนาะแล้วก็ก่อนทำกิจกรรมเราต้องทำความเข้าใจว่านอกจาก เรา คือในแต่ละกิจกรรมเราต้องรู้ว่าสิ่งที่นักท่องเที่ยวได้รับมันคืออะไรบ้างนะครับไม่ต้องมาบอกหลายๆครั้งว่าพอนักท่องเที่ยวมาถึงเนี่ยเขาต้องทำอะไรอย่างไรนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาได้รับจากนักท่องเที่ยวคืออะไรบ้างก็คือรายได้รอยยิ้มหรือความมิตรไมตรีอะไรต่างๆเนี่ย ทุกกลุ่มมันต้องเข้าใจซึ่งกันและกันมันจะทำให้งานเนี่ย มันดีขึ้นมันง่ายขึ้นในการบริหารจัดการเพราะฉะนั้นทุกคนหรือทุกกิจกรรมนะครับต้องมีความเข้าใจในกระบวนการทำท่องเที่ยวด้วยนะครับผม
นอกจากนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ยังให้ความสำคัญเรื่องการสร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็ง ชาวบ้านมีความมั่นคงในชีวิต และชุมชนมีความยั่งยืน โดยชาวบ้านสามารถบริหารจัดการชุมชนด้วยตัวเองได้ และมีธกส.คอยเป็นพี่เลี้ยง สนับสนุนให้คำปรึกษา เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าให้กับประชาชนค่ะ
ชุมชนท่องเที่ยวบ้านบางโรงเนี่ยค่ะเป็นชุมชนที่สร้างความสุขให้กับชุมชนธกส.สนับสนุนในเรื่องของชุมชนอุดมสุขมานานแล้วนะคะในจังหวัดภูเก็ตนะคะเราก็มีชุมชนอุดมสุขอยู่หลายชุมชนด้วยกันนะคะในส่วนของบางโรงเองเนี่ยก็เป็นชุมชนอุดมสุขของจังหวัดภูเก็ตของเราค่ะในเรื่องของความเข้มแข็งก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่ธกส.มองนะคะเพราะว่าอย่างบางโรงเนี่ยค่ะเขาเป็นชุมชนอิสลามนะคะโดยสมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยค่ะเป็นชาวมุสลิมแล้วก็ในเรื่องของวิถีอะค่ะมันก็จะมีความเป็นอัตลักษณ์นะคะในเรื่องของความเป็นพื้นถิ่นต่างๆนะคะรวมถึง บทบาทหน้าที่ของชุมชนนะคะก็ช่วยส่งเสริมในเรื่องของรายได้ให้กับคนในชุมชน
One Day Trip เที่ยวครบจบในวันเดียวบ้านบางโรง เส้นทางท่องเที่ยวมีอะไรบ้างไปลุยกันค่ะ ชมสวนเกษตรอินทรีย์สับปะรดภูเก็ต สับปะรด GI หวานอมเปรี้ยว กรอบอร่อย ผิวเนื้อฉ่ำเหลือง ท่ามกลางสวนสับปะรดแปลงใหญ่ของชุมชนค่ะ น้ำสับปะรดคั้นสดเลยค่ะ ชื่นใจมากๆเลยค่ะ
ส่วนในแปลงสับปะรดเนี่ยก็ต้องไปอธิบายเรื่องวิถีตั้งแต่การปลูกเลยนะครับวิธีการปลูกระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวใช้ระยะเวลานานแค่ไหนแล้วก็อยากจะให้เขาได้ลองเก็บเกี่ยวก็คือลองตัดสับปะรดแล้วก็ลองมาปอกดูว่า วิถีของชาวบ้านดั้งเดิมเนี่ยวิธีการ กินสับปะรดเนี่ยเขาจะทำอย่างไรนะครับแล้วก็ให้ได้ลองทานเราก็จะมีน้ำสับปะรดคั้นสดมาให้ ก็รู้สึกสดชื่นแล้วก็มีความประทับใจในสับปะรดภูเก็ตนะครับ
หวานฉ่ำมากค่ะ นี่คือสับปะรดภูเก็ตนะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจของภูเก็ต เป็นสับปะรด GI ของภูเก็ตนะคะ ที่มีหลักฐานบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ว่าเป็นพืชที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะที่มีรสชาติหวานฉ่ำกรอบอร่อยมากๆค่ะ ต้องมาทานที่ภูเก็ตนะคะ อร่อยมาก ฟินมาก สดๆจากสวนมาก
สับปะรดเนี่ยเป็นพืชพื้นถิ่นเป็นพืช GI ของภูเก็ตนะคะสับปะรดแท้ของภูเก็ตจะมีอยู่ไม่กี่เจ้านะคะแต่ว่าสับปะรดภูเก็ตจะมีอัตลักษณ์พิเศษก็คือมันจะมีความหวานกรอบนะคะแล้วก็ที่สำคัญไส้ทานได้ค่ะไม่กัดปากไม่กัดลิ้นเลยค่ะ
แวะมาชิมชาสับปะรดในสวนมะพร้าว เสิร์ฟพร้อมขนมพื้นเมืองภูเก็ตหน้าตาน่าทานค่ะ ที่นี่ทุกคนจะได้เรียนรู้ศิลปะ เพ้นกระเป๋าผ้าป่าเต๊ะลายเดียวในโลก พื้นเดียวในโลก เพราะได้ลงมือทำเองนำกลับบ้านได้ด้วยนะคะ งานฝีมือ DIY ของตัวเองใครทำก็สวยค่ะ ตอนนี้ นี่นะคะ เราจะมาเริ่มจากการเพ้นผ้านะคะ พี่ก็บอกว่าต้องเริ่มจากการใช้สีเข้มๆก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งผ้าที่เราจะเพ้นนี้นะคะ จะเป็นกระเป๋าผ้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอเราเพ้นปุ๊บก็จะกลายเป็นชิ้นงาน DIY ฝีมือของเราเองนะคะ หนึ่งเดียวในโลก กับงานศิลปะที่เราจะทำกันวันนี้นะคะ ก็คือจุ่มสีแค่นิดเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะนิดเดียวค่ะ
แล้วลงตรงไหนคะ
ลงคนปลายดอกก่อน นี่ก่อน ค่ะ เบาๆ ค่ะ สีขาวอ่ะ ใส่สีขาว
ลงแค่สีขาวเหรอคะ
ค่ะ
ที่
ก็คือทำไปเรื่อยๆจนเต็มผืนกระเป๋าผ้าเลยใช่ไหมคะ
ที่เป็นแบบ
ค่ะ
อ๋ออันนั้นปักเลยเนาะ
เพราะว่ากลีบนี้ก่อน
อ๋อ
เป็นกลีบก่อนที่เรากลีบ
โอเค เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะสวยแค่ไหน เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ ผลงานศิลปะของขวัญเอง เดี๋ยวไปทำขนมโคกันต่อค่ะ
เราก็ต้อง มีกิจกรรมนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการได้ลงมือทำนะครับ หลักๆนี่ก็จะเป็นวิถีอาชีพของคนท้องถิ่นที่นี่นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ วิถีของชาวสวนมะพร้าวนะครับ ไปเรียนรู้วิถีว่าเราจะเอามะพร้าวมาเนี่ยนะครับ มีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ ก็ต้องอธิบายเรียนรู้ตั้งแต่การใช้คนใช้ลิง หรือการใช้ไม้สอยนะครับ แต่หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของการใช้ไม้สอย เพราะว่านักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมนะครับดังนั้นก็ต้องมาปอกมาขูดแล้วก็มาทำขนม
ส่วนมะพร้าวโบราณที่นี่ไม่ต้องใช้ลิงขึ้นมะพร้าว เพราะไม้สอยยาวพอค่ะ ได้ไม้แล้วบางหมาดก็ทำการสอยมะพร้าวทันทีค่ะ ผลมะพร้าวร่วงปุ๊บเก็บปั๊บเฉาะทันที ดื่มสดๆจากต้น ชาวบ้านบอกได้แรงอกสดชื่นมากค่ะ
หวานจริงๆด้วยค่ะ
มะพร้าวทึนทึกจากต้นชาวบ้านก็นำมาทำขนมโค แม่ๆพร้อมขูดมะพร้าวโชว์กันสดๆ ตั้งไฟต้มน้ำให้เดือด ปั้นแป้งข้าวเหนียวเป็นก้อนกลมๆ หลากสีสันสดใส
และนี่นะคะก็คือแป้งข้าวเหนียวนะคะสำหรับทำขนมโคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นอัญชันนะคะ แล้วก็ใบเตยนะคะ สีเขียวแบบนี้ วิธีทำก็ง่ายมากเลยค่ะ ก็ได้
ปั้นเป็นก้อนกลมๆ
ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ ได้แป้งมาก็มาแบ่งปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วก็ ลูกใหญ่ไป อันนี้เมื่อกี้เป็นการสาธิตว่าใหญ่ไปนะคะ
แป้งนิดเดียวค่ะแป้งนิดเดียว
เล็กๆก็พอนะคะ พอแบบว่าพอดีคำ ทำไม่แบนๆนะคะ แล้วก็ มีน้ำตาล ใส่ไปนะคะ คลึงให้กลมๆนะคะ เป็นก้อนแบบนี้ค่ะ
หย่อนเลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวก็จะเอาลงไปใส่ในหม้อต้มนะคะ พอสุกมันก็จะลอยขึ้นมานะคะ ก็ตักแล้วก็เอามาคลุกกับมะพร้าวก็เป็นการเรียบร้อยเสร็จขั้นตอนค่ะ
ใส่เกลือนิดนึง
ซึ่งในมะพร้าวก็จะมีเกลือผสมอยู่ด้วยค่ะ ทำเลยค่ะ
ใส่ไส้ขนมเติมความหวานหน่อยค่ะ ค่อยๆหย่อนลงหม้อ เมื่อแป้งสุกก็ลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นรีบตักมาคลุกกับมะพร้าว ตักใส่ถ้วยกระทงใบตองสวยๆ แค่นี้เราก็ได้ขนมโคอร่อยๆของชุมชนหน้าตาน่าทานแบบนี้ค่ะ
อร่อยมากค่ะ
กล้าใส่ไฟเลย
เรียบร้อยแล้วค่ะนี่นะคะ หน้าตาขนมโคที่เราทำเมื่อสักครู่นะคะ เห็นไหมคะน่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาชิมดูค่ะ หวานมัน มีความเค็มนิดหน่อยอร่อยมากค่ะ
นักท่องเที่ยวอะค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมชุมชนเนี่ยค่ะสามารถที่จะเลือกและก็เซตโปรแกรมเองได้ ไม่ว่าจะเป็นเข้ามาดูในเรื่องของสวนมะพร้าวนะคะ ซึ่งเป็นสวนมะพร้าวของชาวบ้านในพื้นที่ ตั้งแต่กระบวนการทำนะคะ ในเรื่องของการสอยมะพร้าวนะคะ ปอกมะพร้าวแล้วก็มีการ ทำขนมพื้นถิ่นนะคะ ที่เรียกกันว่าขนมโคนะคะ ซึ่งก็จะมีมะพร้าวเป็นส่วนประกอบด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าคุณเข้ามาในสวนมะพร้าวของชุมชนนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับเบื้องต้นเลยจริงๆแล้วก็คือน้ำมะพร้าวเย็นๆชื่นใจนะคะ ซึ่งทางชุมชนเองค่ะก็จะมีสมาชิกที่ปลูกมะพร้าวอยู่หลายหลายแปลงเหมือนกัน ก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่ะ สร้างรายได้ให้กับเจ้าของสวนมะพร้าวด้วยค่ะ
แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือสวนยางพารานะครับ ต้องมาเรียนรู้ว่าวิธีการที่เขาจะกรีดยางออกมาเป็นแผ่นเนี่ยนะครับช่วงเวลาไหนน้ำยางที่กรีดออกมาเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับเขาจะได้เรียนรู้ถึงสัมผัส แล้วก็ไฮไลท์ก็คือการทำยางแผ่น นะครับนักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมในกระบวนการผลิตจากน้ำยางออกมาเป็นแผ่นได้อย่างไรนะครับจะได้ประสบการณ์จริงนะครับ
นักท่องเที่ยวที่ได้มาเรียนรู้วัฒนธรรม สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนดั้งเดิม การทำสวนยางพารา ชมการกรีดยางพารา หรือจะลองกรีดดูก็ได้ค่ะ ได้เห็นทุกขั้นตอนการทำสวนยางพาราและแผ่นยางพาราเลยค่ะ เที่ยวชุมชนกันทั้งวันพักเติมพลังกับร้านอาหารดังของชุมชนค่ะ เป็นร้านในกลุ่มวิสาหกิจท่องเที่ยวของชุมชนบ้านบางโรงนี่ละค่ะ
มื้ออิ่มมื้ออร่อย มื้อซีฟู้ดสดๆจากทะเล
มาทานอาหารทะเลสดๆ กุ้ง หอย ปูปลาตัวโตๆ จับมาจากครัวทะเลขนาดใหญ่ของชุมชนนี่ละค่ะ
นี่คืออาหารซีฟู้ดหน้าตาน่าทานนะคะ ที่ร้านบางแปซีฟู้ดนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นร้านหนึ่งของชุมชน ใครที่มาเที่ยวท่องเที่ยวที่ชุมชนบ้านบางโรงนะคะ ก็จะได้มาทานมื้ออาหารกลางวันที่ร้านบางแปซีฟู้ดนะคะ ซึ่งเป็นร้านมิชลินด้วยนะคะ รับรองอาหารที่นี่นั้นรสชาติอร่อยทุกเมนูอย่างแน่นอน อย่างตรงหน้าของวันนี้นะคะ ก็เป็นเมนูหลากหลายของซีฟู้ดนะคะ ซึ่งก็เป็นซีฟู้ดสดๆจากทะเลที่นี่เองค่ะ
บางโรงเป็นชุมชนที่มีพื้นที่ติดกับทะเล มีป่าชายเลนสมบูรณ์ เอกลักษณ์ชุมชนอีกอย่างหนึ่งก็คือวิถีชีวิตประมง ชุมชนจึงให้ความสำคัญการอนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่งทะเล เพราะทะเลเปรียบเสมือนอู่ข้าวอู่น้ำของชุมชนและชาวประมงในพื้นที่ก็ทำกิจกรรมท่องเที่ยวจากทะเล ทั้งพายแคนู จับโวยวาย ปลูกหญ้าทะเล ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของคนริมฝั่งที่ผูกพันกับทะเลค่ะ ช่วงเย็นก่อนเวลาน้ำลด เราก็นั่งเรือไปชมความสวยงามที่เกาะแพ ไปชมทะเลแหวก ไปดูผืนทรายนุ่มๆ หาดทรายขาวๆกันค่ะ ทะเลแหวกที่นี่ต้องเช็คน้ำขึ้นน้ำลงก่อนนะคะ ถึงจะได้เห็นภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ
เราก็จะเดินทางไปที่เกาะที่เป็นทะเลแหวกซึ่งเป็นที่เดียวของภูเก็ตครับอยู่หน้าหมู่บ้านนั่งเรือประมาณ 20 นาที หลักๆเราใช้เรือหัวโทงเป็นหลักนะครับในการเดินทางจะได้ซึมซับบรรยากาศรอบข้างด้วยนะครับไปถึงที่เกาะที่โน่นเนี่ยก็จะเป็นเกาะกลางทะเลนะครับเล็กๆนะครับมีสันทรายที่สวยงามนะครับ ก็จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ CSR นิดนึงก็คือเก็บขยะรอบๆเพราะว่าอาจจะมีขยะอะไรที่มันพัดมากับลมมากับคลื่นนะครับที่อยู่ติดกับเกาะนะครับก็นิดหน่อยหน่อยครับอย่างน้อยเขาได้ประทับใจเขารู้สึกดีกับสิ่งที่เขาทำแล้วเรามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่เนี่ยมันต้องช่วยกันดูแลรักษาเพื่อความสะอาดและเพื่อความสวยงาม
เขาก็จะมีการนำนักท่องเที่ยวลงเรือนะคะเพื่อที่จะนั่งเรือมาทะเลแหวกนะคะที่เกาะแพแห่งนี้นะคะตรงนี้ในส่วนของเรือนะคะก็จะเป็นเรือของชาวบ้านเช่นเดียวกันเพราะงั้นเนี่ยมันเกิดการจ้างงานนะคะแล้วก็เจ้าของเรือนะคะหรือว่าลูกจ้างก็จะมีรายได้จากตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันเราเพียงแค่มาช่วยสนับสนุนและส่งเสริมในส่วนที่เขาขาดคือเติมเต็มให้เขาอะนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ วัสดุอุปกรณ์ในการที่จะนำนักท่องเที่ยวมาอย่างเงี้ยค่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยวัสดุอุปกรณ์ของทางกลุ่มเนี่ยค่ะอาจจะเป็นแบบรูปแบบเก่าๆอะนะคะแล้วก็มันจะมีน้ำหนักเยอะเวลาเอาลงเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะชำรุดเสียหายไปง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยให้งบประมาณในการที่จะเอามาซื้ออุปกรณ์เหล่านี้นะคะเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะให้บริการนักท่องเที่ยวเพื่อต่อยอดในเรื่องของรายได้ให้กับกลุ่มเขาได้ค่ะ
ใกล้ๆเกาะแพชาวบ้านกำลังจับโวยวายตามแบบวิถีชีวิตประมงโวยวายมักจะขึ้นมาเดินเล่นช่วงน้ำลงแบบนี้โวยวายสมชื่อโวยวายจริงๆค่ะ ก่อนจบ one day trip นั่งชมพระอาทิตย์ตกเกาะแพยามเย็น ชาร์จแบตเติมพลังให้ตัวเองก่อนกลับบ้านด้วยค่ะ วิสาหกิจการท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านบางโรงวันนี้กลายเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของชุมชนบ้านบางโรง เป็นการท่องเที่ยวใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยยึด BCG โมเดลเป็นต้นแบบในการจัดการท่องเที่ยวยั่งยืนของชุมชน ลดการใช้พลาสติกในชุมชน ดูแลธรรมชาติให้มีความอุดมสมบูรณ์ ลดการใช้คาร์บอน สร้างโลกสีเขียวในชุมชน เพื่อสร้างความปลอดภัยในอากาศให้กับนักท่องเที่ยว ที่เข้ามาสัมผัสวิถีชีวิตชุมชน วิถีชีวิตคนภูเก็ตแบบดั้งเดิมค่ะ
เราเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นเองนะคะที่จะช่วยสนับสนุนชุมชน แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะมันเกิดมาจากการร่วมแรงร่วมใจกันนะคะของชุมชนเองนะคะถ้าทำผลิตภัณฑ์มาเราให้ในเรื่องของการทำแพคเกจจิ้งอะไรต่างๆด้วยเพราะงั้นเนี่ยในการคัดเลือกชุมชนของเราเราจะมองความตั้งใจตรงนี้ด้วยเราเพียงแค่ช่วยขับเคลื่อนและผลักดันต่อเติมนะคะเติมยอดให้เขาสามารถที่จะไปต่อได้อย่างมั่นคงและแข็งแรงค่ะ
การเดินทางมาท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์ที่ชุมชนบ้านบางโรง นักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวได้แบบ one day trip โดยชาวบ้านที่นี่นะคะจะมีกิจกรรมให้ร่วมทำกันมากมาย และพาเที่ยวชมวิถีชีวิตของชาวบ้าน พร้อมกับพาเที่ยวสัมผัสธรรมชาติอันงดงามที่มีอยู่ในชุมชนด้วยค่ะ มาท่องเที่ยวแนวใหม่กับวิถีชีวิตชุมชนคนบ้านบางโรงจังหวัดภูเก็ตได้ทุกวันเลยค่ะ
ถ้าเกิดท่านได้ลองเข้ามาสัมผัสกับชุมชนท่องเที่ยวบางโรงนะคะซึ่งมีกิจกรรมที่หลากหลายมากท่านสามารถที่จะเลือกและก็เซตเองได้โดยการพูดคุยกับชุมชนว่าท่านต้องการแบบไหนนะคะและท่านจะเห็นว่ามันมีความสุขอย่างไรนะคะท่านจะนึกไม่ถึงว่าในภูเก็ตก็อาจจะมีวิถีแบบนี้อยู่นะคะก็เชิญชวนทุกท่านนะคะว่าท่านใดที่สนใจนะคะก็ติดต่อมาได้กับทางชุมชนนะคะทางชุมชนก็จะมีเพจในเรื่องของชุมชนท่องเที่ยวบ้านบางโรงค่ะ
ก็ยินดีนะครับถ้าท่านใดเฟ้นหาเรื่องของกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชนที่ได้ประสบการณ์นะครับจากการทำจริงนะครับแล้วก็มีความสุขกับชาวบ้านนะครับรายได้ที่คุณซื้อกิจกรรมมาก็จะเป็นรายได้ที่ให้ตอบสนองให้กับคนในชุมชนเข้ามาเที่ยวชุมชนได้นะครับเราก็เป็น เจ้าบ้านที่ดีแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในภูเก็ตในประเทศไทยด้วยจริงๆแล้วเนี่ยเราทำในภาพไม่ใช่ทำเฉพาะบางโรงครับทำในภาพของประเทศไทย
การท่องเที่ยวชุมชนบางโรงประสบการณ์ใหม่เที่ยวครบจบในวันเดียว One Day Trip บ้านบางโรงชุมชนต้นแบบคาร์บอนต่ำการท่องเที่ยววิถี BCG มาภูเก็ตต้องมาบางโรง สามารถติดตามอัปเดตข้อมูลการท่องเที่ยวชุมชนได้ทางเว็บไซต์ชุมชนบางโรง connect.com หรือทางเพจของการท่องเที่ยวชุมชนบ้านบางโรงได้เลยค่ะชาวบ้านที่นี่รอคุณอยู่มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ
มาเที่ยวบางโรงกันเยอะๆนะครับ